เป็นหน้าพร้อมไหมคะ
ไปแบบรวดเร็วทันใจ
ครับผมว่าไงฮะ
มาอันนี้เหรอครับ
พี่กำลังจะไปฮันนีมูนใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ไปขึ้นเครื่องแล้วฮะไม่ได้อยู่กับทุกคนไม่ได้ชมหนัง
ไปที่ไหนครับพี่
กับทุกคนนะเดี๋ยวค่อยกลับมาดู
ไปไหน
ไปญี่ปุ่นครับ ครับ
ไปกี่วันคะพี่นันดา
ประมาณ10 กว่าวันครับ10 วัน ไม่นานมากเพราะมันหลายเมืองฮะ
ลุยหิมะเหรอคะว่ายังไงแบบ
ไปหมดเลยฮะไป เกียวโตไป อะไรอะโอซาก้านิเซโกะ โตเกียวอะไรไปหมดเลยฮะ
แผนส่วนใหญ่คือไปกิจกรรมคืออะไรอะพี่
จริงๆกินฮะนอน นอนอย่างเดียวฮะนอนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้
นอนพักผ่อน
คือรู้สึกว่าเดือนที่ผ่านมานี่คือขนาดไม่ค่อยได้ถ่ายหนังเนี่ยคือแบบ โอ้โห
เออ
เพิ่งเคยรู้ว่าการเป็นเจ้าบ่าวนี่มันแบบมันเหนื่อยขนาดนี้มันเหนื่อยจริงๆ
อันนี้ใครอยากเป็นคนไปคะพี่เขาหรือว่า
คือจริงๆอย่านับว่านี่เป็นฮันนีมูนเลยเพราะว่า
เป็นแค่อยากพักผ่อน
เมื่อกี้นี้ผมเห็นพูดกันมาผมก็กะว่าจะลักไก่แบบฮันนีมูนแล้วนะครับ อันนี้คือ ไปมันเป็นทริปที่เราจองไว้นานแล้วแล้วก็เอาเป็นว่าก็ไปพักหายเหนื่อยแล้วก็ที่เราคุยกันว่าจะไป ฮันนีมูนจริงๆคือคุยกันไว้ว่าจะไปยาวเลยฮะ ผมสัญญาเขาแล้วว่าผมจะเบรกงานสักเดือน2 เดือนแล้วก็ไปยาวเลย
ตอนนี้เริ่มชินกับคำว่าสามีภรรยายังคะ
ก็ มัน ก็มันก็แปลกดีฮะเขาก็มีทักแบบอะไรนะคุณสาคุณสาอะไรเงี้ย
แล้วเราเรียกเขาว่ายังไงคะ
หืม
เราเรียกเขายังไง
ก็ผมเรียกเขาที่รักเหมือนเดิมแหละ ครับ
มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหมพี่นันดาตื่นเช้ามามีอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ไม่จริงจริงๆอ่ะคือ เราไม่เคยใช้คำว่าแต่งงานเพราะว่า มันเป็นการฉลองสิ่งที่เรารู้กันอยู่ในใจอยู่แล้วแล้วก็คือจริงๆอะผมมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น มากกว่าแบบ เหมือนเรามาถึงจุด สำเร็จอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยคือเรารู้กันอยู่แล้วว่าเรารู้สึกยังไงข้างใน แล้วก็มันก็เป็นการฉลอง ในจุดนั้นแล้วก็การที่เรา เหมือนเรา confirm ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของที่เหลือของชีวิตเราทั้งสองคนครับ
อืมอย่างในงานเองหลายๆคนก็แบบว่าโอ้โหเวอร์มากมีจุดพงจุดพลุด้วย
ก็ไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรเขาเลย
อันนี้เลือกเองเลยป่ะคะที่จุดพลุ
<laughs> ก็ ครับก็ คุยกับคุณอาร์ตอารยาเขาเป็นคนเป็น wedding planner ให้ใช่ไหมเขา ก็คุยกันอะมีหลายอย่างครับมี มีทำวิดีโอพี่โขมมีทำวิดีโอให้ด้วยนะฮะมีทำการ์ตูนแอนิเมชัน มีวิดีโอเซอร์ไพรส์มีอะไรเต็มไปหมดเลยฮะแต่จริงๆอ่ะ หลายอย่างเนี่ยเราเอาไปใช้ในงานที่กระบี่เรามีอีกงานหนึ่งที่กระบี่ด้วยเพิ่งกลับมาจากกระบี่ ซึ่งอันนั้นก็จะมี เซอร์ไพรส์หลายอันที่จริงๆมันต้องอยู่ในงานใหญ่แต่เอาไปใช้ที่นู่นเพราะเรารู้สึกว่ามันส่วนตัวกว่า ก็เลยวันนั้นเราก็แบบอ่ะจบที่พลุแล้วกัน
เออ
แล้วงานใหญ่คือต้องใหญ่กว่านี้อีกเหรอฮะ
ไม่ ใหญ่พอแล้วใหญ่พอแล้ว
เออเพราะว่าเขาว่าอันนี้แบบ
โดนแซวเยอะแล้ว
ใช่อันนี้ใหญ่มากพี่นันดา
คือเราก็บอกว่าแบบโอ้กันเองกันเองเล็กๆอะไรเงี้ย
เออ
คนรอบข้างก็
งานไม่ใหญ่แน่นะวี
ใช่ งานไม่ใหญ่นะวิใช่ใช่
แบบคนก็แซวว่าแบบเจ้าสาวฟิตมาก
ครับก็ โอเคฮะก็ บางทีก็ต้องบอกว่า โอเคแล้วที่รักพอแล้วพอแล้ว
แล้วเขาเข้า
มีเบรกด้วยเหรอ
มาให้เราเลือกก่อนให้เราดูก่อน
ฮะ โอ้ยมันมีดราม่าหลายอย่างตัวเองมันไม่ได้มาง่ายๆมันแบบ เรื่องชุดเอ้ยเรื่องอะไรเต็มไปหมดเลยสุดท้ายทุกอย่างออกมา perfect แต่ว่า ก็เรื่องชุดก็ไม่ได้มาแบบไม่ได้จบง่ายๆฮะคือนั่นก็มีการถึงนาทีสุดท้ายก็มีแบบชุดสำรองจะเปลี่ยนชุดจะ
อ่า
ครบทุกอย่างฮะทำเป็นหนังในเรื่องหนึ่งเลยฮะ
ใคร ใครเป็นคนที่แบบว่าไม่ยอมกับเรื่องชุดนะคะเราหรือว่าเขาคะ
คือเขาเป็นดีไซเนอร์เองใช่ไหมเขาก็จะ เราก็เอาพูดตรงๆคือตัวนัทเขาเองเขาก็เป็นคนคิดเยอะอยู่แล้วใช่ไหมฮะ เขาก็ชินกับลุคอะไรบางอย่างแต่สำหรับชุดที่เขาใส่วันนั้นเนี่ยคือเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากแหวกเขาอยากทำอะไรอยากทำชุดที่มันแบบไม่ได้เหมือนชุด wedding ทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วพอแบบใกล้วันเขาคงแบบ เหมือนถามตัวเองไงว่าเฮ้ยมันใช่สิ่งที่เป็นชั้นหรือเปล่ามันใช่สิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยสุดท้ายทุกอย่างออกมาดีมากเพราะว่าชุดที่เขาใส่วันนั้นมัน perfect
ในสายตาพี่อนันดาที่ว่าเขามองขาดไหมคะ
คือสุดท้ายมันก็ขาดอะไรแต่ว่ามันก็อย่างว่าระหว่างทางมันก็
เออ
ไม่ได้มาง่ายๆนะมันก็แบบ แต่ดีใจมากฮะคือแบบพูดตรงๆเลยว่า
เออ
สุดท้ายแบบ พอถึงวันนั้นคือผมคิดอยู่อย่างเดียวว่าแบบ อยากรีบออกไปแล้วอยากรีบไปพูดอยากไปแบบ enjoy กับทุกคนเพราะว่า มันเต็มเปี่ยมไปด้วย ความรู้สึกที่ดีความรักใช่ไหมผมก็แบบรู้สึกว่าแบบ อยากแชร์ตรงนี้กับทุกคนนะแล้วก็แบบ
เนี่ย
รู้สึก มันเป็นถึงแม้ว่ามันเหนื่อยมากยังไงพูดถึงมาเลย ถึงแม้ว่ามันเหนื่อยมากเนี่ยคือ มัน เพราะว่ามันทุกอย่างมันคือความรักใช่ไหมมันรู้สึก มันอิ่มเหลือเกินนะมันแบบแล้วพอเราจบงานมันโล่งอ่ะมันรู้สึกมันแบบเบาไปหมดเลยคือมัน
เขาเรียกความเหนื่อยมันคือความสุข
ใช่มันคือความสุขสุดท้ายมันคือความสุขอ่ะ มันไม่ได้เหนื่อยมันก็บ่นไปอย่างนั้นนะ
ค่ะ
อะไรฮะ
ทริปนี้
คลิปนี้มีเบบีเลยไหมคะ
มีน้องโตเกียวกลับมาเลยไหมคะ
นี่ไงถึงถามว่ากิจกรรมที่ถามนี่คืออะไร ไม่อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นยังไม่รีบยังไม่รีบครับยังไม่รีบฮะคนถามเยอะมากฮะถามทุกวัน ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเขาไปเที่ยวรอบโลกสัก สองรอบก่อนแล้วกันนะ
เอาสองรอบ
ไม่เร่งไม่รีบเนาะไม่รีบเนาะ
อะไรฮะ
ไม่รีบเนาะ
เรื่อยๆครับไม่รีบฮะไม่รีบฮะไม่รีบฮะ
อ่ะโอเค
ขอบคุณครับทุกคนดูหนังให้สนุก